พาเพื่อนๆมาดูปลาเขานะครับ อ๋อยเห็นไหมเนี่ย โอ้ อย่างหล่อเลยแต่ละตัว อุ๊บ แสงสะท้อนมันเยอะ อึส
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข สามสี่ศูนย์ อีก หนึ่งจุดห้า
โอ
กิโลเมตร
้ ดูดูไอ้นี่ก็หล่อครับ นี่ โอ้ หล่อจังเลย อืมแต่ละตัวปลาเขาแพงๆทั้งนั้นเลยครับ อุ๊ย บังแสงบังแสง นี่ไอ้นี่ก็แบบว่า โอ้โห อื้อหือ ปลาเขาแต่ละตัวแพงๆเขาก็เรียกไม่ถูกว่ามันปลาอะไรแต่ว่า ดูแล้วแบบโอ้โห อู้ โอ้ย โอ้ย ไอ้ยา สวยจัง